มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราได้เทรดตั้งแต่ตรงจุดนี้เลย เราต้องรู้อะไรทำให้เราแบบสามารถเทรดตรงจุดนี้ได้ แล้วก็เทรดตรงจุดนี้โดยที่แบบมีความเสี่ยงที่ต่ำแล้วก็มี win rate ที่สูงขึ้น มันดีไหมถ้าเราจะรู้ว่าเทรดตรงนี้ต้องรออะไร วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องของ
ค่ะ
QM Zone กัน
ใช่
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ 5% และมีแค่ 1% เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ 12-14 มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ 22 มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดร.เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน 5% นั้น
สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ กับรายการใครเททองมากองกันตรงนี้
ใช่
เอาจริง QM นี่เป็นท่าไม้ตายของใครหลายๆคนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจเรียนดีๆนะทุกคนวันนี้ถ้าเกิดว่าเรียนไปไปฝึกฝนต่อเอาไปฝึกใช้แบบชำนาญอ่ะบอกได้เลยว่าท่าเดียวก็หากินได้ตลอดแหละ
ใช่ค่ะ
หากินได้ตลอดชีพท่านี้
ต้องบอกก่อนว่าภาพตาม Official อะ
อืม
ที่เราเรียนกันอะหลักๆจะเป็นภาพนี้
ค่ะ ใช่ใช่
หลักๆจะเป็นภาพนี้ อันนี้คือจุดเริ่มต้น คือเราจะเห็นอะไรคะ เราจะเห็นว่าอย่างภาพเนี่ยราคาก็คือเป็นสวิงยก low ยก high ที่มันแบบสูงขึ้นใช่ไหมพอราคาย่อมาเฮ้ยราคาก็ขึ้นไปแต่สุดท้ายอะทำ
ใช่
high ที่ไม่สูงกว่า high ก่อนหน้า
อืม
ใช่ไหมคะ เราก็มองว่าเฮ้ยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น QM แล้วนะ แต่ทีเนี้ยตามตำราเนี่ยเขาจะยังไม่ได้แบบเทรดเลยอะเขาจะรออะไรจากภาพนี้นะคะเขาจะรออะไรคะส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็น
อืม อืม
neckline ใช่เปล่าเขาจะรออะไรรู้ไหมคะเขาจะรอให้ราคาค่ะหลุด neckline ไปก่อน ก็คือให้ราคาเนี่ยหลุด neckline ได้ก่อนนะถ้าราคาหลุด neckline ได้ตามตำราเขาจะรอเด้ง sell ค่ะก็คือ
อืม
รอให้หลุด neckline ได้ก่อนเขาถึงจะรอเด้งแล้วก็ sell ลงไปโดยที่การเทรดของเขาเขาจะมีเป้าหมายหรือว่า
อืม
target ก็คือว่าเขาจะวัดจากหัวมาถึง neckline เนี่ยว่า
เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
อืม
ก็จะเป็นจุดที่เขาอะจะเป็น target หรือว่าจุดทำกำไรนั่นเอง
อา
นะถ้าหากว่า sell ตรงนี้ได้คือเขาก็จะมารอ sell ตรงนี้เอาง่ายๆคุณดูนะจากเดิมทีเนี่ยตีขึ้นได้ใช่เปล่าเนี่ยจากเดิมทีตีขึ้นได้
อืม
ใช่ไหมคะมันก็คือเปลี่ยนจากอะไรคะเปลี่ยนจากขึ้นเป็นลงอะจุดเริ่มต้นเนาะในการเทรดก็คือเขาเทรดชุดกลับตัวนั่นแหละ confirm ให้เห็นก่อนว่าเป็นขาลงก็คือสามารถตีลงได้โดยการที่ไอ้ตรงเนี้ยทะลุใช่ไหมคะทะลุลงมาก่อน
อืม
ทะลุ neckline ได้ก่อนนะก็คือทำ new low ได้ก่อน
อืม
นะแล้วก็ตีลงได้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาถึงจะแค่ค่อยรอแบบเด้งแล้วก็ sell จุดเริ่มต้นมันมาจาก
อืม
Head and Shoulder ใช่ไหมคะซึ่งทีเนี้ยคุณเห็นภาพนี้เปล่า
ค่ะ
ภาพนี้คืออะไรคะสังเกตไหมว่าราคาเนี่ยก็คือรอ confirm ก่อนเนาะคือหลุดลงมาก่อนแล้วก็ค่อยหาโอกาสในการเด้ง sell
อืม
นะตาม pattern นี้ลองมาดู อีกภาพหนึ่งค่ะ QM เขาก็พัฒนาต่อ เฮ้ย โอ้โห แบบต้องรอให้มันลงไปตั้งเยอะแล้วอ่ะ ถึงจะเข้าเทรดได้อ่ะ มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราได้เทรดตั้งแต่ตรงจุดนี้เลย
อืม
เราต้องรู้อะไรทำให้เราแบบสามารถเทรดตรงจุดนี้ได้ แล้วก็เทรดตรงจุดนี้โดยที่แบบเรามีความเสี่ยงที่ต่ำแล้วก็มี
อืม
win rate ที่สูงขึ้น
อืม
มันดีไหมถ้าเราจะรู้ว่าเทรดตรงนี้ต้องรออะไร ต้องเทรดยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยทำให้มีการวิวัฒนาการจากภาพเดิมใช่ไหมคือแบบต้องรอให้ลงแบบเฮ้ยตีลงได้ก่อนเฮ้ยเป็นขาลงให้เห็นก่อนถึงจะเทรดใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้ มีภาพนี้เกิดขึ้นค่ะ
นี่มาละมาละมาละ
มีภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ
อืม
ซึ่งภาพนี้คือ เป็นอะไรฮะ เป็นภาพที่ราคาเนี่ยเขาลงมาเนาะแล้วก็ทำ new low ได้ ก็คือทำ low อ่ะต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้
ค่ะ
นะทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้าได้
อืม
เนาะซึ่งภาพนี้แหละก็เป็นภาพที่เนี่ยต่อเนื่องกันมาเนาะโดยที่เนี่ยไม่ต้องรอตีลงได้หรอกนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มโอกาสในการที่คุณเนี่ยจะสามารถรอเทรดตอนที่ราคาเด้งขึ้นมาตรงจุดนี้คุณก็จะ sell ได้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็น Quasimodo pattern
นี
นะคะ
่
ก็คือชื่อย่อคือ QM นั่นเองนี่แหละก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสในการที่แบบทำไงให้แบบได้เข้าเทรดตั้งแต่ตรงนี้ไม่ต้องรอให้หลุดอ่ะคือดูดิ
เอาอยากได้ต้นเทรนน่ะ
ลงมาตั้งเยอะแล้วอ่ะถึงจะได้เทรดใช่ไหมก็เลยแบบมาเจอชุดนี้คนที่เขาคิดค้นเจอเขาก็แบบ
อืม
genius มากเนาะแล้วก็ทำให้เราอ่ะสามารถเข้าเทรดตรงจุดนี้ได้เลยนะคะโดยที่การที่เราจะเทรดตรงจุดนี้ได้อ่ะก็จะต้องมีชุดความรู้ชุดหนึ่งนะก็คือการใช้ฟิโบนัชชีให้เป็น
อืม อา
นะคะซึ่งตรงจุดนี้ก็จะต้องแบบเรียนรู้วิธีการใช้ฟิโบนัชชีด้วยเนาะแต่วันนี้เราอาจจะไม่ได้มาลงรายละเอียดการใช้ฟิโบนัชชีให้แต่ถ้าหากว่าใครอยู่ในจับมือทำเทรดทองเป็นที่เราจะเรียนกันนะเราจะขยี้เรื่องนี้การใช้ฟิโบนัชชีให้คุณอย่างละเอียดเลยจะบอกว่าระยะการเข้าเทรดตรงนี้มันใช้
ค่ะ
retracement ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เวลาที่เราออกอ่ะเราจะออกแบบ extension
นี
ซึ่งเดี๋ยว่จะสอนให้อยู่ในจับมือทำเทรดทองเป็น้
โอ ละเอียดมาก
ละเอียดมาก
บอกเลยแค่เรื่อง
ค่ะ
QM นี่เล่าได้เป็นหลายชั่วโมง
ใช่ใช่นะซึ่งพอเราเข้าเทรดตรงจุดนี้ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่เราเข้าเทรดเนาะแล้วก็จะเป็นจุดที่เนี่ยค่ะมันก็จะทะลุลงไป
อืม
ใช่ไหมมันก็จะหลุดลงไปเห็นไหมว่าเราอ่ะได้เข้าเทรดก่อนนะได้เข้าเทรดก่อนเนาะคือเข้าเทรดตั้งแต่หัวนี้เลยนะ ตั้งแต่หัวนี้เลยแล้วก็ราคาหลุดลงซึ่งไอ้ตรงเนี้ยราคาเพิ่งหลุดลง
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เขาเทรดตัว Head and Shoulder อ่ะ
อืม
เขาจะรอให้หลุดอันเนี้ยหรือเปล่าหน้าตามันก็จะแบบเริ่มเป็นอย่างเงี้ยละเขาจะรอให้หลุดก่อนเหมือนเดิมค่ะซึ่งทีนี้พอหลุดเสร็จปุ๊บเขาจะวัดจากอะไรอ่ะ หลุดตรงนี้ปุ๊บเขาจะวัดจากอะไรคะ เหมือนเดิมเลยเทคนิคของเขาคือจาก head มาหา neckline
ค่ะ
นะลงไปแค่ไหนคือจุด pullback นั่นเองนะคะแล้วก็ลงไป
อืม อืม
อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นภาพที่มันอาจจะดูสวยงามและดูเรียบง่ายนะเทรดในชีวิตจริงก็จะ
อืม
abstract นิดนึง
Abstract ทำไมดูกราฟจริงมันไม่ง่ายอย่างนี้อะไรอย่างงี้
ไม่จริงๆอยากให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือการเดินทางให้เราเข้าใจพฤติกรรมก็พอแต่เวลาเทรดจริงอ่ะมันก็เลยต้องมีกลยุทธ์มา confirm มันก็เลยต้องมีการอ่านโซนให้ขาดนะว่าเทรดโซนไหนจุดไหนนะมา confirm จุดไหนมีแรงซื้อแรงขายเอามา
ใช่
confirm เนาะอย่างตรงเนี้ยมันถ้าเกิดว่าเป็นการเทรดตามตำราคือเขาก็จะแบบเอ้ยเข้าเทรดตรงนี้แล้วระยะออกอยู่ตรงไหนนะเขาก็ต้องแบบมีกลยุทธ์ของเขาใช่ไหมแต่ของเราอ่ะถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่น่าสนใจเราอาจจะแบบมีจุดข้างบนที่เป็นโซนสวยๆรอเทรดอย่างเงี้ยก็ได้
ใช่จุดที่ได้เปรียบกว่า
อันนี้ก็คือ ใช่อันนี้ก็คือแบบเล่าจุดเริ่มต้นให้ทุกคนรู้จักก่อนว่ามันเป็นประมาณนี้ใช้ time frame ไหนได้บ้างจะบอกว่าจริงๆถ้าเราเข้าใจจริงๆนะตอบตรงๆเลยว่าใช้ได้ทุก time frame M1 ยังใช้ได้เลยแต่เราต้องรู้ว่าจังหวะการใช้ของเราอ่ะใช้กับตรงจุดไหน
จริง นี่สำคัญมาก
ใช่ซึ่งวันนี้อาจจะแบบไม่ได้มีเวลามาขยี้เพราะว่าตรงเนี้ยใช้เวลามากๆในการพาดู multi time frame แต่ใครที่อยู่ในจับมือทำเทรดทองเป็นอะตรงเนี้ยขยี้ละเอียดมากๆเลยเช่นเดียวกันเพราะว่าเราใช้เวลาในการเรียนกันทั้งหมด4วัน
ค่ะ
เนาะมันก็เลยต้องละเอียดแล้วก็ทุกคนสามารถเรียนย้อนหลังได้ด้วยนะคะ อันนี้ในส่วนของพี่เล่า story จบละเดี๋ยว
ค่ะ
ฝากน้องฟิล์มต่อได้เลยค่ะ
ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นภาพ pattern ที่เป็น
มา
QM Sell นะทุกคนอันนี้เป็น
อือฮึ
QM Sell เนาะเดี๋ยวจะวาดเป็น pattern QM Buy แล้วกันให้ทุกคนเอาไปฝึกวาดต่อ QM Buy เนี่ยก่อนที่มันจะเกิด QM Buy เนี่ยมันจะ เป็นลักษณะของเป็นเทรนขาลงมาก่อนนี่ก็คือ2สวิงเนี่ยจะตีลงมาแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วราคาเนี่ยก็พุ่งขึ้นอยู่ๆพุ่งขึ้น
อืม
นะอยู่ๆพุ่งขึ้นมาแล้วก็ทำ high ชนะ high ก่อนหน้าแบบนี้
อืม
ปึ้งอย่างนี้แล้วก็กาง Fibo นะคะโซน QM เนี่ยมันจะอยู่ที่ค่า Fibo retracement 61.8 ถึง 78.6 นะคะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เราซื้อนะคะหรือว่าเข้า
อืม
order buy นั่นเอง
อืม
เนาะแล้วถ้าเกิดว่ามันกลับตัวได้สำเร็จนะคะจากจุด QM เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นไปต่อแบบนี้นั่นเองนะคะก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนเทรนจากลงเป็นขึ้นนั่นเอง pattern get และภาพนี้ get แล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูในกราฟจริงดีกว่า พามาดูในกราฟจริงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเปิดกราฟมาตอนแรกเราก็เห็นเลยว่าโอ๊ยมีทั้ง QM sell มีทั้ง QM buy เลย
อืม ใช่
นะคะนี่เรามาดูกันว่าเวลาเราดูกราฟจริงเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงชุดนี้ก่อนนะ
ชุดที่มันเกิดล่าสุด
นี่ อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่
อืม
มองออกไหม pattern นี้นะคะแน่นอนเป็น QM buy นั่นเองนะคะลองเอาภาพที่เราวาดแล้วก็มาเทียบกันเนาะว่าหน้าตาเนี่ยมันใช่ไหม
อืม
คะนี่ไงพอเรากาง Fibo มา 61.8 71.6 นี่
อืม
โหเห็นไหมเป๊ะมากเป๊ะมากเลยนะคะก็จะเป็น
ใช่
QM buy นั่นเองอะทุกคนสามารถที่จะแคปภาพเนี้ย ไปดูได้นะคะเก็บภาพไว้ดูได้
ชุดนี้ก็ใช่
นี่
ใช่ค่ะลงมานี่แหละแล้วก็มาวันนี้ ก็ได้
ปึ๊บนี่
ก็ย่อลงมาเป็น
กาง Fibo ด้วยสายตาเรียบร้อยโชะนี่แบบนี้ 61.8 ถึง 78.6 อันนี้ QM buy เหมือนกันนี่ก็ QM buy เหมือนกัน
ใช่
เนาะไปออกด้วย extension
ใช่
เป็นยังไง
อืม
ต้องไปเรียนในจับมือทำเทรดทองเป็น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
มา QM sell บ้างมา QM sell บ้างทุกคน
อืม
ก็จะมีชุดนี้อันนี้เป็น QM sell ให้ทุกคนมองออกไหม กาง Fibo ดูซิว่าโซน QM อยู่ไหน เป๊ะมาก นี่ไง นี่ไง
ทีนี้ก็ใช่นะลง
นี่ สวยมาก
แล้วก็เด้งขึ้นนี่เป็น QM ค่ะ เจอเยอะเลย
นี่อ่ะเผื่อใครอยากจะ cap สีส้ม สีส้มนี่คือ QM Sell นะคะ สีดำนี่คือ QM Buy ถ้าในงานจับมือทำเทรดทองเป็นอ่ะ เรามี workbook ให้ด้วยเนาะพี่เต้ย
ใช่
ก็จะมี pattern ให้วาดรูปตาม แล้วก็มีกราฟจริงด้วยอ่ะมีกราฟมาเป็นกราฟเปล่าๆแล้วให้ลองหาดูซิว่าภาพ QM อ่ะอยู่ตรงไหน
อืม
เออคุณก็จะได้ get มากขึ้น เข้าใจมากขึ้น หัดวาดด้วยนะคะ
ใช่
แล้วก็หัดมองในกราฟจริงนะคะ ก็จะทำให้สายตาเฉียบคมมากขึ้น เหมือนสอนลูกทำการบ้าน <laughs> นี่นะทุกคนวาด
เออ
QM ตามเส้นปะอะไรเออแต่มันต้องอย่างนี้จริงๆเนาะพี่เต้ยเพราะบางทีแบบมือใหม่มากๆอ่ะวาดยังไงต้องเริ่มยังไง
ใช่ ใช่
ขอ guideline หน่อยเนี่ย
อ่ะ
ก็คือ guideline ที่เรามีให้นะคะ วันที่ 22 เนาะที่เราเจอกันนะคะ
ใช่ ใช่
เจอกันที่โนโวเทลรังสิตเนาะเนี่ยก็จะมีเล่มอย่างเงี้ย
ใหม่เริ่มต้นเทรดทอง
ใช่นะคะ ก็มาฝึกวาดเลยเนี่ยมีตั้งกี่ภาพ20เป็น20รูปนะคะหน้าเดียวเนี่ย หน้าเดียวก็เกือบ20รูปแล้วก็คือวาดไปเถอะวาดจนจำได้อะสอนตั้งแต่แท่งเทียนอะจับสวิง อะไรแบบเนี้ยมีหมด
นี่อุ้ยเดี๋ยวเขาเห็นหมด
ใช่ spoil มาก นี่เอาลองเอา นี่ให้หา pattern QM และกาง Fibo ให้ถูกต้อง นี
นี่
่
อย่างที่บอกว่าฟิโบนัชชีนะจะสอนละเอียดมากคุณจะเข้าใจการใช้ฟิโบนัชชีจริงๆมันจะมีเนี่ยมีหมดเลยนะเห็นปะสอนละเอียดเลยคุณจะเข้าใจการเดินทางแล้วก็นอกจากเข้าใจการเดินทางแล้วก็จะเข้าใจจะรู้ว่าตรงจุดไหน
ใช่ อืม อืม
pattern ไหนใช้
อืม
Fibo แบบย่อตรงจุดไหน pattern ไหนใช้ Fibo แบบยืดและการใช้ Fibo แบบย่อใช้เพื่ออะไรยืดใช้เพื่ออะไร
อืม
นะจะมีทั้งการใช้เพื่อเป็นจุดเข้าและมีการใช้เพื่อเป็นจุดออกด้วย
อุ๊ย
ใช่ค่ะ
ละเอียดมากนะทุกคนละเอียดจริง
ใช่ก็คือแบบมาเรียนเทรดทองอ่ะแต่ได้หลายวิชาเพราะว่าอย่างเช่นวิชาฟิโบนัชชีอ่ะ
อืม
ต้องเป็นหนึ่งวิชาแยกไปเลยนะแต่คุณได้เรียนในนี้
ใช่ เออ
เรื่องของแท่งเทียนก็คือเป็นอีกหนึ่งวิชาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก่อนจะเข้าใจเรื่องการเทรดต้องเข้าใจแท่งเทียนก่อนก็สอนอยู่ในนี้หมด
อืม ใช่
เรื่องของเทรนด์ก็เป็นหนึ่งวิชา
ใช่
เรื่องของเทรนด์นะการที่เราจะเข้าใจเรื่องเทรนด์นะ
อืม
ก็สอนอยู่ในนี้
อืม
ในโปรเจกต์นี้โปรเจกต์เดียวกิจกรรมนี้โปรเจกต์เดียวเรื่องของแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง
อืม
นะจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งวิชาที่แบบมันต้องแยกออกไปเลยนะก็สอนอยู่ในนี้
อืม
ใช่ไหมเรื่องของ demand supply
ก็คือครบ ใช่
เรื่องของ demand supply ค่ะที่คุณจะต้องแบบ take คอร์สหนึ่งคอร์สสำหรับเรียน demand supply เลยอ่ะ
อืม
ก็อยู่ใน
ก็สอนหมดแหละ เพราะฉะนั้นคอร์สเดียวก็คืออย่างที่พี่เต้ยบอกเลย 4 วันเทรดทองเป็นเลย
ใช่4วันเทรดทองเป็นเพราะทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยอยากจะเรียน
อืม อา
demand supply ใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือแบบเป็น
อืม
demand supply ฉบับเทรดทอง
อืม
นะคะอยากจะเรียนแนวรับแนวต้านที่เป็นแนวรับแนวต้านที่ทำให้เราอะเทรดทำเงินได้นะคะก็คือปกติก็ต้องไปเรียนแบบ ลองไปดูได้ค่ะ มันจะมีแบบเป็นแยกเป็น
ค่ะ
skill set
อืม
ออกไปเลยแต่ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้
อืม
นะคะเทรนด์แบบไหนที่เป็นเทรนด์ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำเงินได้ง่ายแล้วก็support
อืม อืม
การเข้าเทรดของเราให้เราได้ไปถึงเป้าหมายได้ไวขึ้นเป็นเทรนด์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือสอนครบทุกเรื่องสุดท้ายไม่ได้แบบสอนเป็นหย่อมๆด้วยสุดท้ายเอามารวมกันให้เป็นภาพเดียวที่แบบ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ความรู้ทั้งหมดที่ให้ไปอะสรุปแล้วเราจะเอามารวมกันยังไงแล้วจะหาจุดเข้าเทรดยังไงด้วย
คอร์สนี้จับมือทำเทรดทองเป็นนะคะ
อืม
วันที่ 12 13 14 มีนาคมนะคะเป็นออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
และก็ onsite 22 มีนาคมนะคะ
อืม
มาเจอกันที่โนโวเทลรังสิตค่ะ
อืม
อยู่แถวๆตรงใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคุณค่าที่ทุกคนจะได้รับนะคะ ก็คือเป็น pattern ที่เราใช้เทรดทอง
อืม
แล้วคือเรา เจอ pattern เนี้ยเทรดได้เลย เจอ pattern เนี้ยเทรดได้เลยทำเงินได้เลย เป็นสิ่งที่เต้เทรดอยู่ น้องฟิล์มเทรดอยู่นะคะ คือคุณ copy pattern ได้เลยว่าต้องเกิดหน้าตาแบบไหนเราถึงจะเทรดและทำเงินได้นะคะก็อยู่ในงานนี้ทั้งหมดเลยนะคะ
อืม อืม อืมคนที่สะดวกเรียนออนไลน์อย่างเดียวไม่สะดวก onsite จะได้2เล่มนี้ด้วยไหม
เดี๋ยวส่งเป็น PDF ให้
อืม
โอเคไหมคะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าหากว่าใครอยากจะขยี้กลยุทธ์ในการเทรดทองแล้วก็อยากได้
ค่ะ อืม
pattern ในการเทรดทองแบบเต้ยเนาะซึ่งบอกเลยว่า pattern ที่คุณได้มันก็คือ pattern เดียวกันกับที่เต้ยเทรดไม้ละล้านนั่นแหละค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ 5% และมีแค่ 1% เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรดเหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ 12-14 มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ 22 มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดร.เยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน 5% นั้น